น้องมังกรพาเพลินเขาเป็นยูทูบเบอร์ดังค่ะ
เบอร์ดัง
เขาไม่ได้ลงพื้นที่แต่ว่าน้อง ไม่ได้ลงพื้นที่น้อง
นี่มาด้วยกันบอกคันนี้
วิเคราะห์ข่าวลงข่าวค่ะ
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
อุ้ยสูง สูงครับผมสูง
ครับสวัสดีครับผมคุณแบงค์ออโต้ครับผมวันนี้ครับ
ค่ะ
มาดูครับ
น้องสูงมากเลย
โอ้มีพระเอกสุดหล่อมาจากไหนไหมครับ
น้องมาหาคุณยายค่ะ
ครับ
จากเนี่ย
ผมตามไปดูนะครับ
จากป่าแห้งบอกโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อที่เอามาให้ยายกัน
มังกรนะพาเพลินเอามาให้
นี่ครับ
ครับผม
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงกับย่านี่แหละไม่ใช่นั่งข้างบนนี่
ทุกความเจริญเด้อ นี่น้ำแห้งยาย
เออนั่งลงกับย่า
เออ
โอ
โอเคย่าเลยพอเลย
้ขอทราบชื่อเสียงเรียงนามด้วยครับสุดหล่อมาจากไหนอ่ะชื่ออะไรครับ
อ่า
มังกรพาเพลินครับผม
มังกรมังกรพาเพลินดิ
ก่อนพาเพลินนะครับโอ้
ค่ะ
มาหาลุงพล
ได้ยินได้เห็นและได้ดูด้วยนะ
ครับ
มาหาลุงพลเอาของมา
ครับผม
เห็นลุง
ให้ลุงพล
บอก
จ้า
ครับ
โอ้
แล้วก็เขาฝากมาให้ย่าด้วย
เลยรู้จักกับอัน รู้จักกับยายอุ่นบอกเห็นยูทูบบอก
รู้จัก รู้จักค่ะ
ครับผม
โอ
เขาเป็นช่องให
้
มี FC ฝากมาให้พอดี
ญ่นะนี่
FC
จ้าจ้า
ติดตามยายอุ่นอยู่
จ้า
ก็เลยฝาก
อืม
โอ้ยตีติดตาม
ปลามาให้
จ้า
น้องขายปลาแห้งด้วยเนาะ
ยายอุ่นด้วย
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขาย
ใช่
ผม
ทุกอย่างขายชาด้วย
ให้น้องขายปลาแห้ง ขายชาด้วยโอ้ย
ครับ
ใช่
ยังไม่ไปถึงบ้านลุงพล
ติด
ถึงแล้วครับผม
ไปถึงแล้วคุยกันแล้วถ่าย
แล้ว
ก็เลยเอาปลามาให้ย่าและ
รูปกันแล้ว
ย่าอาชิ
อาชีแล้วก็
ยาเจ๊
แวะหาคุณยายอุ่นด้วยค่ะ
มาแวะ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อความสุขความเจริญเด้อที่เอาป่ามาเฮยานี่กับบักลาหาเงินก็เฮาได้มือกำหาข้ามได้มือกบหอบกินหอบทานนอนรับเขาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาได้แกงมณีสุดโทษหายบ่ให้มาผ่านม่านหายบ่ให้มาเบียดเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านข้าวสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเจ้าคิดต่อน้ำก็เฮาน้ำไหลทองคิดต่อทองเฮาทองไหลหยูเด้อคิดต่อเงินคำแก้วเฮาลังไหลหยูเฮามาทุกมื้อทุกวันเด้อคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองอายุยืน101 พันภาษาพุ่นเด้อความสุขความเจริญเด้อสาธุ
สาธุ
สาธุเจริญเจริญเด้อลูกหลาเด้อ
เจริญเจริญเด้
นั่นล่ะ
อขอ
มาชมกับน้องมังกรพาเพลินนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนไม่เอากล้องมาถ่ายลืม
ติดตามช่อง YouTube ของน้องมังกรพาเพลินได้นะคะ
แม่บอกแล้วถ้ามาหายายอุ่นต้องมีแบบ
ค่ะเป็นน้องวิเคราะห์ค่ะ หลายๆอย่างนะคะแล้วก็ทำการค้าด้วยปลาแห้งด้วย
เสียดายมากเลย
ครับผม
ไม่เอากล้องลงมาถ่ายยาย
ค่ะ น่ารักจังเลย
เออเพิ่นกล้องเพิ่นช่องเพิ่นกับช่องมังกรพาเพลินน่ะยาย
ค่ะ
บางคนพาเพลิน่
ใช
ค่ะ
ช่องใหญ่อยู่จากกรุงเทพบอก
ช่องใหญ่ค่ะ
หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพู
อยู่หนองบัวลำพู
ครับผม
อยู่หนองบัวลำพูสิเนาะ
น้องเป็นช่องใหญ่ค่ะคุณยาย
เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเปิดให้ดูยาย
ช่องใหญ่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเปิดให้
ขอบคุณครับ
เขา
ฟัง
บอก
จะเปิดให้ดู
ครับเปิดให้ฟังครับ
น่ารักมากเลย
เพิ่งมาครั้งแรกนะยายนี่เพิ่งมาครั้งแรกนะ
เจอลุงพลแล้วเป็นไงบ้าง
ดีใจแล้วก็ตื่น
มังกรเนี่ย
มาหา
เต้นมากครับผม
ดีใจตื่นเต้น
ลุง
มาแล้วตื่นเต้นเลยล่ะเนาะ
กอดกันลุงน้ำตาคลอทั้งสองคนเลย
ตื่นเต้นมากครับ
แทบจะร้องไห้กันเลยทั้งคู่
คุณยายตื่นเต้นไหมคุณยาย
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นแล้วเขามีคนดังมาเนาะ
โอ้คุณยายก็ตื่นเต้น
ยายดีใจไหมคะ
ดีใจจ้า
โอเค
น้องมังกรไม่มาถ่ายคลิปเหรอถ่ายคลิปกับลุงพลยัง
ถ่ายแล้ว
ถ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ่ายแล้วครับ มีทีมงานมาด้วยเนาะอยู่ข้างในเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้มีทีมงานด้วยโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
ยายก็ดีใจแล้วปึ๊บเปิ่มตันใจแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ภูมิใจแล้วก็มีคนมาเยี่ยมมายามเนาะ
ผม
คุณยาย
เมื่อนั้นกา
คือน้องมังกรมาเพลินเนี่ยเขาจะคุยเรื่องบ้านกกอกลุงพลป้าแตนตลอด
บอก
ครับ
เขาจะคุยแต่เรื่องลุง
ครับคุยเรื่องลุงพลครับผมครับ
กับป้าตลอดเลยค่ะ
เมื่อนั้นการ หมออยู่อันศรีนครินทร์มาเยี่ยมก็โอ้ยายก็จังว่าภูมิใจเด้
อืม
ก็กอดถ่ายรูปน้ำ
ค่ะ
ขอบคุณเนี่ยขอบคุณครับ น้องมังกรครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
อืม
ยาย
น้องมังกรพาเพลิน
ว้าวขอบคุณ
ค่ะ
นะครับผมนะ
ค่ะ
วันนี้ก็
เรียนจบหรือยังลูก
จบแล้วครับผม
เลอ
ครับถือว่ามาถึงบ้านกกอกนะครับผมน้อง
จบปริญญาตรี
ไม่ครับจบม.6
มังกรนะครับ
จบม.6
ครับผม
แต่ความคิดน้องเกินตัวนะคะคุณยาย
เอาก็ถ้าส่วนตัวนี่แหละธุรกิจเยอะส่วนตัวนี่
จ้า
ความคิดน้องแบบสุดยอดเลย
แหละ
เกินเด็กค่ะ
ครับ
เป็นผู้ใหญ่มากเลย
ครับ
ค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
จ้าจ้า
ไปย่าไปแล้วนะ
อยู่ดีมีแหงเด้อความสุขความเจริญเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อมีพบมาฐานพันอาหารเด้อ
ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับ
กอดยาย
อุ๊ยตื่นเต้นได้เจอ น้องมังกรครับ จ้า ติดตามเหมือนเดิม
หนูมาแล้วแต่หนู
ติดตาม <laughs> สูงสูง
ไม่
นึกว่าเป็นผู้ชายตัวเล็กๆ
หนูบอกว่าถ้าไปหายายต้องขอ
<laughs>
น้องมังกรพาเพลินนะครับผม
อนุญาตก่อนว่ายายจะให้ถ่ายไหม
มาถึงกกอกแล้วครับ
หนูก็คุยกับเบส
จ้า
ขอบคุณครับที่ติดตามจะรับชม
ตลอด หนู
ยายก็เคยถ่ายตลอด
กันครับผม